คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพรเพ็ญชาญพาณิชย์รับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณพรเพ็ญชาญพาณิชย์มาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะ การให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพรเพ็ญชาญพาณิชย์จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสะอาดอ่วมบุญมารับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสะอาดอ่วมบุญมาในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
ชมคนที่ประพันธ์เพลงนี่นะ เออฟ้าแจ้งยังไม่พอฟ้ายังไม่พอนะแจ้งนะ แล้วก็จางปางด้วย แต่นี้ถ้าเรามาใส่ปัญญาบ้างเป็นไง เห็นไหม ปัญญารู้แจ้งจางปาง เป็นไงครับ เป็นไงครับ ใช้อย่างนี้เป็นไงครับ เกินพอดีเข้าใจไหมฮะ ใช่ไหมฮะเอาแค่ปัญญารู้แจ้งอย่าไปต่อจางปาง เดี๋ยวเกิด มีคนไปถามแล้วเราก็ยกมือตอบเขาถามว่าปัญญาคืออะไรปัญญาคือความรู้แจ้งจางปางครับ เขาเกิดถามเรียนมาจากใคร อิตาลีมาถึงสัญชัยแล้ว สัญชัยสอนว่าปัญญาคือ รู้แจ้งจางปาง <laughs> แสดงว่าคนสอนชอบเพลงผู้ใหญ่ลี <laughs> ใช่ไหม อ้าวตกลงปัญญาคือความรู้แจ้ง รู้แจ้งรู้ชัดนะฮะ เออรู้ตรงรู้เหตุรู้ผลเนี่ยความหมายของคำว่ารู้แจ้งนะ อ่ามีอัตถะ มีอัตถะ ขยายความของคำว่ารู้แจ้งรู้ชัดรู้ตรงรู้เหตุรู้ผลตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเห็นไหมครับ เราจะเอาความคิดของเราไปใส่ โดยที่ไม่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่ ยึดเหนี่ยวเป็นปัฏฐานนั้นไม่ได้ ฉะนั้นผมจึงต้องชวนเราท่านทั้งหลายเนี่ย เรียนธรรมะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สอนให้รู้เหตุสอนให้รู้ผล เพราะในคำสอนพระพุทธเจ้านั้นมีหลัก ยึดเอาไว้สองส่วน อัตถะและพยัญชนะ ในคำสอนพระเจ้านั้น มีถ้อยคำในการสอนและมีเหตุมีผลในคำสอนนั้นจึงเรียกกันว่าพร้อมทั้งอัตถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ฉะนั้นเราจะเรียนคำว่าปัญญาคำเดียวและรู้ ปัญญาคืออะไร ปัญญาคือรู้ พอไหมฮะ ไม่พอปัญญาคืออะไรปัญญาคือรู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอน ฉะนั้นอัตถะความหมายของคำว่าปัญญาเนี่ยละเอียดแล้วก็ลุ่มลึก ไม่ใช่ตื้นๆเขินๆอย่างที่เราอยากเข้าใจกันโดยทั่วๆไปนะครับ ดีไม่ดีเราเข้าใจว่าคนที่จำเก่ง นะฮะจำได้นะคือคนมีปัญญาดีอย่างนี้ก็มีนะฮะ แท้ที่จริงแล้วคนที่จำเก่งจำได้ไม่ใช่คนมีปัญญาดี อ๋อ คนที่จำเก่งจำได้นั่นคือคนมีสัญญาดี มันใกล้เคียงกันเหมือนกันนะสัญญากับปัญญา เพราะฉะนั้น ความรู้แจ้งรู้ชัด จึงเป็นส่วนที่สำคัญครับ นะตกลงปัญญาคือความรู้แจ้งรู้ชัด รู้ตรงตามความเป็นจริงรู้เหตุรู้ผล นี่คือปัญญาครับ ความหมายมีเท่านี้จริงๆครับ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น แม่บทของคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือสอนให้รู้เหตุสองเหตุ สอนให้รู้ผลสองผลแค่นี้เองนะครับ รู้เหตุ สองเหตุรู้ผลสองผลจบแล้วครับ จบแล้วครับ จบสำหรับคนรู้ ไม่จบสำหรับคนที่ยังไม่รู้ เพราะนั้นเราก็จะต้องให้รู้ด้วยกันทั้งคนสอนทั้งคนที่เรียน นะเนี่ยสำคัญครับ ฉะนั้นเราจะหาความหมายคำจำกัดความของคำว่าปัญญาแล้วก็ ไม่ได้หมายถึงจำแม่นนะเห็นไหมครับ ไม่ได้หมายถึงจำแม่น แต่หมายถึงรู้ชัดรู้ตรงตามความเป็นจริงรู้เหตุรู้ผล ไม่ใช่จำ เพราะจำเป็นเรื่องของสัญญา นะเข้าใจ รู้ชัด รู้ถูกต้องตามเหตุผล นี่คือตัวปัญญาครับ นะฮะ ฉะนั้นท่านอย่าเป็นทุกข์เลยครับโอ้ยไปเรียนแล้วก็จำมันไม่ค่อยได้อาจารย์เนี่ยพูดจ้อยจ้อยจ้อยไม่หยุดไม่หย่อน เราก็จำไม่ได้ ไม่ได้มาเรียนเพื่อให้จำได้ ไอ้ที่พูดผมพูดไปไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยก็ไม่ได้พูดให้ท่านจำได้หรอกครับ พูดให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยเข้าใจ รู้ตรงรู้ชัดรู้นี่เหตุรู้นี่ผล นี่แหละครับ ที่พูดนะเพื่อให้เราได้รู้ชัดรู้ตรงรู้เหตุรู้ผล ฉะนั้น อย่าเป็นทุกข์ไปนั่งฟังแล้วมันจำไม่ได้ จำไม่ได้จะยากเลยโจทย์ดิ โจทย์นี่ช่วยจำได้ จำไหมเออจำนี่ก็ช่วยเข้าใจได้เหมือนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวปัญญาไม่ใช่ตัวจำ เมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้ว จบแล้วครับ แต่มันจำไม่ได้อันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของ สัญญา อันนั้น เราหาปัญญา ตั้งใจฟัง นะตั้งใจฟังมนสิการใจเกิดความรู้เกิดความเข้าใจขึ้นมาแสดงว่าได้แล้วปัญญา ได้แล้วปัญญาฉะนั้นจะหาปัญญาเนี่ย ต้องมีอุปกรณ์ช่วย คือโยนิโสมนสิการ ถ้าจะหาสัญญาก็มีอุปกรณ์ช่วย คือดินสอกับปากกระดาษ ดินสอกับกระดาษเทียมมาเนี่ยมาช่วยช่วยสัญญานะไม่ใช่ได้ช่วยปัญญาหรอก อ่าเพราะฉะนั้น วันนี้มาเรียนธัมมะไม่ได้เอาสมุดมาดินสอมา ไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะเราไม่ได้มาเรียนเพื่อเอาจำนะถ้าเรียนเพื่อจำสังเกตนะฮะ ไอเราก็บรรยายไปก็โจทย์อย่างนี้โจทย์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  จิตมันไม่ได้ไปฟังหาความเข้าใจแล้ว แต่มันได้ที่จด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  ดีใจจดไว้หมดแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจเลยนะ แต่คนที่ไม่ได้จดตั้งใจฟังเข้าใจ ฉะนั้นนั่งสองคนนะดีจัง นะมาสองคนนะดี แกจำข้าเข้าใจ แต่ว่าช่วยกันนะเออ สองคน แกจำนะข้าเข้าใจ ไอ้ผู้ที่เข้าใจก็ต้องนั่งพยายาม ผู้ที่หาความจำก็จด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 กลับไปบ้านมานั่งคู่กัน เอาความจำกับความเข้าใจมาช่วยกันได้อีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้น เรียนเนี่ย หาปัญญา หาความรู้ถูกหาความเข้าใจถูก ได้ความเข้าใจถูกแล้วเอาไปไว้ใช้ รู้ถูกเข้าใจถูกแล้วเนี่ยเอาไว้ใช้อย่าไปเก็บนะฮะ ความรู้ถูกความเข้าใจถูกนะมีเอาไว้ใช้ไม่ได้มีเอาไว้เก็บ ซึ่งจะแตกต่างกันกับสตังค์ สตังค์หาได้ก็ต้องเก็บนะฮะ เพราะยิ่งเก็บมากก็ได้มาก ใช่ไหมสตังค์ยิ่งเก็บมากก็ได้มากใช่ไหม แต่ ปัญญายิ่งใช้มากก็ได้มากอีกเหมือนกัน สตังค์เก็บมากก็ได้มาก ปัญญายิ่งใช้มากก็ได้มาก ได้ได้มากได้บุญมาก ปัญญานะฮะ ยิ่งใช้ก็ยิ่งได้บุญ นะฮะ สตังค์ยิ่งเก็บก็ยิ่งได้สตังค์ ฉะนั้นก็หามันทั้งสองอย่างหาเงินเอาไว้เก็บ หาปัญญาเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ตอนไหนครับปัญญาถ้าสตังค์ไปใช้ตอนไหนไม่ต้องพูดเลยนะฮะ ไม่ต้องสอนเลยใช่ไหมฮะว่าสตังค์ไปใช้ตอนไหนโอ้ยไม่ต้องบอกเลยพร้อมอยู่แล้วทั้งกลางวันทั้งกลางคืน บางทีตีหนึ่งตีสองร้านเปิดวิ่งไปอ่าไป นะไปซื้อได้ตามที่ต้องการ ปัญญาเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนไหนคุยกันตอนต้นก่อน เราเห็นความสำคัญของปัญญาเราจะได้ตั้งใจเรียน ปัญญาเอาไว้ใช้ตอนเห็น เห็นด้วยปัญญาก็ได้บุญแล้วครับ ไม่ต้องไปทำบุญเก้าวัดหรอก เอาบางคนนี่ต้องเอาให้ได้เก้าวัดนะ เขาบอกใครทำบุญครบเก้าวัดนะนะ ชีวิตจะก้าวหน้า ก้าวไปเรื่อยๆก้าวไปจนหมดชีวิตนะ <laughs> เออทำบุญเนี่ย เรามีวัดอยู่หกวัด บุญอยู่กับเราเนี่ยหกวัด หกวัดนะฮะ เคยได้ยินคำว่าวัดจักขุธรรมารามไหมล่ะ เออนั่นแหละ <laughs> วัดจักขุธรรมารามทำบุญที่วัดจักขุธรรมาราม วัดที่สองคือวัดโสตธรรมาราม <laughs> วัดที่สามคือวัดคานะธรรมารามวัดที่สี่คือวัดชิวหาธรรมาราม วัดที่ห้าคือวัดกายธรรมาราม วัดที่หกแล้วฮะ มโนธรรมาราม หกนะฮะหกวัด มันมีคำว่าธัมมะบวกด้วยอารามใช่ไหมล่ะ แปลว่าอารามแห่งธัมมะหรืออารามของธัมมะอารามนี่คือที่พักที่อาศัยนะฮะ การที่พักที่อาศัยเป็นที่เกิดธัมมะ เกิดธัมมะก็คือเกิดความรู้ถูกเกิดความเข้าใจถูกทางตาเรียกกันว่า จักขุธรรมาราม นะฮะเกิดความรู้เกิดความเข้าใจทางหูก็เรียกว่าโสตธรรมาราม <laughs> เออ แล้วใครคิดจะสร้างวัดไม่รู้จะชื่ออะไรเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ <laughs> เอาไปใช้ได้เลย เออ ฉะนั้นเราทุกคนน่ะ นะมีวัดอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกวัด แต่ละวัดเนี่ยสามารถทำให้เกิดรู้แจ้งธัมมะ คำสอนพระเจ้าได้ทั้งหมดทั้งหกวัดเลย ปัญญานะฮะ สำคัญมากอันนั้นมีปัญญาคือมีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูก เอาไว้ใช้เมื่อเห็น เห็นปุ๊บก็รู้ความเป็นจริงทันทีนี่คือเห็นด้วยปัญญา ได้ยินปุ๊บก็รู้ความเป็นจริงทันทีนี่คือ ฟังด้วยปัญญา ได้รับกลิ่นปุ๊บไม่ว่าจะกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอมเกิด ปัญญาทันที นี่ฮะ รับรสรับการสัมผัส แม้กระทั่งเดินไปปุ๊บมะม่วงมาหล่นมาโดนหัวโป๊ก หรือบางที เขายิงลูกกระสุนมา ลูกกระสุนมันเกิดพิศวาสเราขึ้นมาลงกลงหัวเพ้ขึ้นมาทันที เออ ก็มีปัญญารู้ความเป็นจริง เดินบ่นไปทำไมถึงต้องเป็นเรา <laughs> เอาคนอื่นมันไม่โดนอ่ะใช่เปล่าแต่เรามีปัญญาเราก็รู้อ๋อ รู้จักอ้อไหมฮะ เอออยู่ข้างล่างนะ <laughs> ถ้าเราอ้อก็ไปเอามาเกิดปัญญาเลยใช่ไหม <laughs> นั้นรู้ความเป็นจริงซะ ลงรู้ความเป็นจริงแล้วนั่นคือปัญญาเกิดแล้วถ้าลงปัญญาเกิดเนี่ยทุกข์มันลดลงทันทีครับ นะฮะ บางคนทุกข์ทางตาโดยที่ไม่รู้ว่าทุกข์นี้เกิดทางตา บางคนทุกข์ทางหูโดยไม่รู้ว่าทุกข์นี้เกิดทางหู เพราะถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมฮะ พอเห็นเข้ามันจึงเป็นทุกข์ นะถ้าได้ยินมาถ้าไม่ได้ยินมันก็ไม่เกิดทุกข์แต่พอได้ยินแล้วมันก็เกิดทุกข์ เรื่องนี้เรายังมีข้อมูลจะต้องคุยกันอีกเยอะ นะฮะแต่เห็นหรือยังฮะ ความดีของการมีปัญญาใช้ ความดีของการมีปัญญาใช้มันดีอย่างนี้ ฉะนั้นอ้าวอย่าเพิ่งพรรณนาคุณความดีของปัญญามากนัก ประเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อน <laughs> ตกลงฮะ ปัญญาคือความรู้แจ้ง ตรงตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอน ปัญญาคือรู้ชัดรู้ตรง รู้เหตุรู้ผล ตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน นี่ครับ นิยามความหมายของคำว่าปัญญาไว้อย่างนี้ และก็ให้เข้าใจไว้ ว่าปัญญาไม่ใช่ความจำแต่ปัญญาคือความเข้าใจ ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนเข้าใจวันนี้เป็นเหตุนะเข้าใจวันนี้เป็นผลนะนั่นแหละครับปัญญาเกิด ฉะนั้นเราเรียนธรรมะเนี่ย จบที่ปัญญาเกิด รู้เหตุรู้ผล ฟังธรรมะก็ จบที่รู้เหตุรู้ผล เรียนธรรมะก็จบที่รู้เหตุรู้ผล นะเข้าใจธรรมะก็หมายถึงเข้าใจว่านี่เป็นเหตุเข้าใจว่าอันนี้เป็นผล ฉะนั้นเราเข้าใจนิยามความหมายของคำว่าปัญญาเนี่ย สามารถที่จะเอาคำคำนี้นะฮะ ไปนั่งเห็นปุ๊บเอ๊ะ อันนี้มันเหตุหรืออันนี้มันผลเอาไหม ไม่ต้องไปเสียบัตรเข้าไปดูโรงหนังนะครับ ทุกคนเนี่ยมีโรงหนังโรงละครโรงใหญ่ที่สุดนะ ประจำชีวิตของตนเอง แล้วก็จะ รู้ชัดรู้แจ้งรู้ตรงตามความเป็นจริงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่ครับ ประโยชน์ของการมีปัญญานะครับ เอาเรามาศึกษากันต่อในเมื่อเราได้นิยามความหมายไว้แล้วนะครับว่าปัญญาหมายถึงอะไร พระพุทธเจ้าสอน นะหลักตรงนี้นะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไร พระพุทธเจ้าสอน เรื่องกรรม และผลของกรรมไว้อย่างไร มีเท่าไหร่คืออย่างนี้ปัญญาเนี่ยพูดนำซะก่อนฮะ ปัญญารู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวไปสรุปข้างหน้าหนึ่งรู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม สองปัญญารู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงเรื่องขันธ์ห้าเรื่องนามเรื่องรูป สามปัญญารู้แจ้งตรงตามความเป็นจริง ของนิพพาน ตอนนี้ผมจะไม่เรียกว่าพระนิพพาน เมื่อเช้ามีคำถามมาเห็นไหม คุณโสภินนำร่องเอาไว้ดีมากเลยนะ ถามผมว่าอาจารย์ พระนิพพานเนี่ย ฆราวาสนิพพานได้ไหม แหม ทันทีครับ เกิดฉุกคิดขึ้นทันทีเลย ว่าเราเรียนอภิธรรมเนี่ยไม่มีพระนิพพาน ตามีจิตปรมัตถ์มีเจตสิกปรมัตถ์มีรูปปรมัตถ์มีนิพพานปรมัตถ์ ปรมัตถ์ก็แปลว่าของจริงมีจริง ฉะนั้นไม่มีพระนิพพาน ได้ความคิดทันทีว่าบางอย่างถ้าเราไปเติมเข้าก็เสียความหมายไปเหมือนกัน นะเขาไม่ได้เติมไว้แต่เราไปเติม เห็นว่า ของดี ต้องใส่คำว่าพระนำหน้า นะเช่นพุทธเจ้าใส่พระนำหน้าก็เป็นพระพุทธเจ้า ธรรมะเห็นไหมธรรมะเป็นของดีก็ใส่พระนำหน้าก็เรียกว่าพระธรรม พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมาคิดได้ทันทีนะ โยมเคยเห็นพระธรรมไหม หลวงปู่ผม <laughs> เคารพนับถือกันมากพอนั่งปุ๊บโยมเคยเห็นพระธรรมไหมโอ้เราก็คิด คิดอะไรมากมาย ข้างถนนหนทางพระธรรมทั้งนั้นเนี่ยขุดดินมั่งปักปลายมั่งตอกตะปูมั่งแม่เป็นฮะ ฟ้าแจ้งจางปาง <laughs> โอ้นี่ไงฮะ เราไปใช้คำว่าพระนำหน้า นะก็เลยเข้าใจว่านี่ไงพระธรรมโยมไม่ได้ทำ เห็นไหมคำพูดของคนเราอะนะ นี่ไงพระธรรม ฉะนั้นที่จริงแล้วธรรมะ เราไปใส่พระเข้าก็เป็นพระธรรมะ <laughs> ไม่ได้ต้องตัดออกอีกครับ ธรรมะ นะฮะ ธรรมะคือคำสอนของพุทธเจ้าถ้าเราไปเพิ่มว่าพระธรรมะ <laughs> ไปเลยคนละที่คนละทางไปเลยนะ ฉะนั้นบางอย่างนะเพิ่มแล้วดี บางอย่างเพิ่มแล้วไม่ดี ก็ให้เกิดความเข้าใจไปคนละทิศคนละทาง ไปไหนเล่าไปปฏิบัติธรรมไปทำอะไร ไม่รู้ที่เขาไปก็ไปก็เขาแหละ <laughs> เห็นไหม เพราะไม่รู้ว่าปฏิบัติธรรมคืออะไร เพิ่มอีกนิดเดียว ไปปฏิบัติธรรมะ ปฏิบัติแปลว่าทำตาม ปฏิบัตินี่แปลว่าทำตาม ธรรมะคือคำสั่งสอนของพุทธเจ้าฉะนั้นไปปฏิบัติธรรมะจึงหมายถึงไปทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ใช่ไหมพระพุทธเจ้าสอนให้เว้นเราก็เว้น พระพุทธเจ้าสอนให้ทำเราก็ทำพระพุทธเจ้าสอนให้เมตตาปราณีปรารถนาดีเอาเราก็ทำนี่แหละเรียกว่าไปปฏิบัติธรรมะ นะฮะเพราะฉะนั้น ความรู้แจ้งรู้ชัดตรงตามความเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนแบ่งออกเป็นสาม สามนะฮะ เห็นเป็นสามแล้วใช่ไหมฮะ หนึ่งรู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม สองรู้แจ้งตามความเป็นจริงเรื่องขันธ์ห้าเรื่องรูปนาม สามรู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงเรื่องนิพพานไม่ใช่พระนิพพานนะ ตกลงกันยังไงนะฮะ ตกลงกัน คราวนี้ อ้าวสำหรับท่านที่ใหม่ ก็เอาใหม่หมดแล้วนะนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรม ดูกรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนะฮะ ผมเขียนตามหลักบาลี เพราะบาลีเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า แต่เราทุกวันนี้ใช้ ภาษาสันสกฤต แปลคำสอนพุทธเจ้า เราไม่ได้เอาคำสอนพุทธเจ้ามาใช้ แต่เอาภาษาสันสกฤตมาใช้ นั่นถ้าจะเอาคำสอนพุทธเจ้ามาใช้ต้องเอาคำบาลีมาใช้ เขียนอย่างนี้ นะฮะ เรียกกันว่าตามหลักบาลีนะครับ เราไม่เอาตามหลักสันสกฤตเพราะพระพุทธเจ้าห้ามภิกขุ ใช้ภาษาสันสกฤตทำสังฆกรรม ฉะนั้น พระพุทธเจ้าห้ามไว้อย่างนี้ก็เท่ากับว่ามีอะไรอยู่ในคำห้าม นี่ครับสันสกฤตเป็นของ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณพรเพ็ญชาญพานิชรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณพรเพ็ญชาญพานิชมาณโอกาสนี้นะครับและก็คืนนี้เวลาหมด หมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสะอาดอ่วมบุญมารับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสะอาดอ่วมบุญมากันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณพรเพ็ญชาญพานิชท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง